ครูอำลาแล้วหนูกำลังจะขึ้นนะ
มาเดี๋ยวให้แอนขึ้นต่อเอา
<chuckles>
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะคะ
เออ
ก็ขออนุญาตพักผ่อนบนทิวไผ่รีสอร์ทก่อนนะคะ
<chuckles>
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาหลายๆด้วยค่ะเด้อฝากบ้านฮัก JTV ด้วยนะคะ
เดี๋ยวหนูจะเดินไปดูนู้นเดินดู เดินไปเรื่อยๆ พาเขาไปดูคนนอนก่อน เอาถ่าย อยู่คนละช่องละช่องพี่น้อง แอนสิไปแล้ว แอนสิพาย่างไปเบิ่ง
คนละหลังเนาะ
นี่
อยู่รีสอร์ทคนละหลัง
คนละช่อง เอาเบิร์ดกับโคกไปไสแล้ว
ห้องใครห้องมัน
มีคนละห้องนะคะ ให้น้องแบมนอนก่อนพี่น้อง แอนสิพาย่างเบิ่ง
ใส่
ไปถ่าย <chuckles> อันนี้ซ่อนกับเออนะคะ นอนหลับเย็นสบาย ไม่ต้องเปิดแอร์ยากพี่น้อง รถไถ ทิวไผ่รีสอร์ทว่าซั่นแบมว่า น้องแบมว่าทิวไผ่รีสอร์ทพี่น้อง แต่ก็เย็นอีหลี หนูมาเสียบหัวนอนอยู่นี่แต่มื้อเช้านี้แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มเที่ยง อันนี้พี่แม็กนะคะกับโช โชก็อยู่ง่ายกินง่ายนอนง่ายนอนเอกเมกอยู่ <chuckles> ทิวไผ่รีสอร์ท อันนั้นน้องแบงค์ อันนี้คือห้องน้ำนะครับพี่น้องห้องน้ำดีครับมื้อนี้ ก็มีนี่ด้วย เครื่องบินนะคะ วันนี้อยู่ แอร์เพนพาร์ค โคราชนะคะ โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง ห้องน้ำก็วันนี้ก็สะดวกหน่อย แต่ส่วนเวทีอยู่ฝั่งทางพุ่นนะ พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจองที่แล้ว แม่ค้าเจ้าประจำมาแต่บุรีรัมย์พี่น้อง มาแต่สุรินทร์บุรีรัมย์เพิ่นขายอาหารตามสั่งเนาะ เพิ่นเห็นแอนเพิ่นก็ทักทายเลย ชวนออกไปหากินข้าวพร้อม ซื้อข้าวแม่ค้าจนลึงนะคะ กินข้าวกล่อง กินตามสั่ง นี่ สถานที่วันนี้นะคะ กว้างขวางเด้อพี่น้อง แล้วก็อากาศดี และก็มีเครื่องบิน อุ๋งอิ๋งมาต้องสะออนเครื่องบินแน่นอนเลย ว่าน้องมักท่วง ต่างคนก็ต่างซุบหัวเข้าหาหม้องนอนนะคะ มีหม้องใดนอนได้ก็นอน เราก็นอนอยู่นี่ล่ะค่ะ เย็นสบายแรง โชคดีแน่ โชคดีแน่ ฝนบ่ตกเนาะ บรรยากาศดี แต่แอบแดดแรงอยู่นะ ย่างไปเบิ่งใต้ท้องเครื่องบิน ผู้ใดแหน่อยู่ในนั้น แอนสิพาย่างไป เช็ด พี่ๆ แม่ๆ แม่ค้าก็ตั้งร้านรอแล้วนะคะ กะ พี่ๆ แม่ๆ แม่ค้าบางคนก็บอกว่าขายของสาวน้อยก็ได้ขายดีนะ เวลาคนมาดูเยอะแม่ค้าก็ได้ขายของนะ กะขอบคุณทุกคนที่มาซอยให้เศรษฐกิจหรือว่า วงหมอลำได้มีแรงสู้ต่อนะคะ แบบกำลังใจจากทุกคนก็คือ เป็นกำลังใจหลักของพวกเราเลยนะคะ ของพวกเราทีมงานนะคะ แอนพาไปย่างเบิ่ง ตอนนี้เราอยู่ใต้เครื่องบินนะคะ อันนี้รถพี่ฮอดดี้ ผู้เพิ่นสะดวกสบาย บ่ต้องเช่าห้อง บ่ต้องเช่ารีสอร์ทนอน มาถึงก็จอดรถนอนเลย เปิดแอร์สบาย เดี๋ยวแอนพาไปเบิ่งนะ อ้าว มีน้ำหยด เอาเนี่ยมามันพี่เหมียว พี่เหมียวนอนไส ป่าไผ่นำพี่แอนพู้นบ่
ป่าไผ่
เนี่ยมาเห็นแบกบ้านพี่เหมียวก็เลยย่างมา
อยู่นี่อะเย็น
เย็นคือกัน อยู่นั่นก็เย็น แต่ว่าอยู่นี่เย็นกว่าว่ะ
ลมมันรวม
พี่น้องสรุปแล้วป่าไผ่บ่เย็นเท่าใต้เครื่องบิน
มันโล่ง
สถานที่มื้อนี้ แต่มื้อนี้บ่มีตี๋น้อยเด้
นี่คาเฟ่
เบิดสถานที่ตี๋น้อยละ
มีตี๋น้อยแต่ก็เบิดนำคาเฟ่บ่
บ่ แซ่บบ่
แซ่บ
บ่
ครับ อันน้ำปั่น
มีคาเฟ่ด้วยพี่น้อง มันเป็นอันลานท่องเที่ยวเนาะ ให้คนมาเที่ยวจั่งซี้ล่ะมั้งเนาะ
แต่ว่านี่เขาปิดปรับปรุงอยู่
แม่นบ่ แต่ว่าคาเฟ่เปิดแม่นบ่
แต่ว่าเขาสตาร์ทเครื่องบ่ทัน
บ่ สตาร์ทเครื่องหยัง สตาร์ทเครื่องบินบ่
สตาร์ทเครื่องบินบ่ทัน
แบบลองเครื่องไว้ตลอดแม่นบ่
เครื่องไว้ตลอด
คืออัน ที่จริงอะน้องบ่ได้ฮ้างแม่นบ่ แต่ว่าน้ำท่วมเขาเลยเอามาจอดไว้นี่ ก็เลยจอดไว้นี่เลยแม่นบ่
แม่น เขาจอดไว้นี่เลย ก็เลยเฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยวเลย
แอร์เพลนพาร์คโคราชนะฮะ อยู่ในตัวเมืองเลยเด้เนาะนี่เนาะ นี่ บรรยากาศ เดี๋ยวหนูจะย่างกลับไปรายงานครูเอว่า มีหยังเกาะ มีคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวไปบอกน้องแบม เพิ่นหาอยากกินน้ำเย็นๆ เนาะ นี่ โอ้ย ชอบจัง มักบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นบ่รับสมัครแม่บ้านมาตัดหญ้าบ่ อันนี้มาเป็นพนักงานตัดหญ้าทำความสะอาดนะ บรรยากาศดีค่ะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะคะ กลับมาแล้ว แดดแฮงค่ะ ครู มีคาเฟ่ด้วย นี่
เปิดยัง
เปิด เขาเปิดแล้ว สามไปกินอยู่ อร่อย สามบอกอร่อย มีคาเฟ่ มีน้ำ มีปังปิ้งอะไรไม่รู้
ฮะ
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเดินกลับมาบอกแบมเผื่อกินน้ำเย็นๆ
ไปไหมแอน ตอนนี้ทิวไผ่รีสอร์ท
<laughs> ย่างไปฮอดใต้เครื่องบิน แล้วจะมีที่เย็นกว่านี้อีก ครูเชื่อไหม
ไหน
ใต้เครื่องบิน
นั่นเห็นไหม ตอนแรกครูบอกให้ไปใต้เครื่องบิน
ใต้เครื่องบินลมโกกบักคัก ง่ายบ่ ครูเย็นมาก อีสามนอนอยู่นั่น แล้วก็คนที่ว่างเยอะ เย็น ลมมันผ่าน มันไม่มีไอ้นี่กั้นไง เย็นสวยๆ เลย
หนูเห็นว่ามันเป็นปูนเด้ หนูก็เลยคิดว่ามันสิหัก
มันเย็น ลมมันโกก พี่น้อง คลิปนี้แอนเอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนะคะ ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศเนาะ กับนี่แหละ นอนทิวไผ่ แต่ว่าน่าจะได้ไปเป็นใต้ท้องเครื่องบินรีสอร์ทแล้ว <laughs> โอเค คลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะ